สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานรอบค่ำนะครับกับ Toyota Camry คันนี้นะครับผม ไฟเดิมลูกค้านะครับลูกค้าไม่สว่างนะครับผมลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX 3.1 Bule Lens ตัวนี้มาพร้อมบลาด Quick Start 45 วัตต์นะครับ พร้อมด้วยกรอบวงแหวน LED BM Style นะครับผมพร้อมด้วยขัดเคลือบหน้าเลนใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูแสงกันว่าจะเป็นยังไงไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่วงแหวนจะติดนะครับ ใหญ่ๆเต็มวงครับผม ขัดเคลือบหน้าเลนใหม่ครับหน้าเลนจะใสขึ้นนะครับผม ไฟต่ำครับ สูงครับ เช่นเดิมนะครับผมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับลูกแก้วมีสูงต่ำในตัวนะครับเดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับนี่เป็นถนนจริงนะครับ ถนนจริงนะครับถนนพื้นดำนะครับไม่มีเส้นกลางนะครับผม เปิดไฟครับ ชัดเจนครับไฟสูงครับ สุดซอยครับสมชื่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับผม ไฟสูงครับ ชัดเจนครับผมความสว่างในตัวรถนอกตัวรถไม่ต่างกันเลยนะครับผมสนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับขอบคุณครับ